สวัสดีค่ะ ตื่นมาฟัง วันนี้ตุ๊กตื่นมาฟังข่าวอัปเดต Test and Go ที่อาจจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข่าวจะออกพรุ่งนี้เนาะ 20 มกราเขาจะมาแถลงว่าจะเปิด Test and Go หรือไม่เปิด แล้วเราอ่ะจะบินวันที่ <laughs> ถ้าสมมติว่าตุ๊กกำลังคิดว่า ถ้าสมมติว่าเขาเปิดวันที่ 20 เลยให้ลง Test and Go แล้วตุ๊กอาจจะบินวันที่ 22 มกราตุ๊กจะมาเสี่ยง Test and Go ไหมไหนต้องไปแจ้งโรงแรมแล้วก็ขอ Thailand Pass ใหม่ภายใน 2 วัน 2 วันฮ่าปวดหัว ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าเสี่ยงไหมคะ แต่เมื่อกี้ฟังคุณออฟเนาะเขาก็บอกว่าแนวโน้มถึงจะเปิดจริงๆนะเขาก็อาจจะไปเปิดเดือนกุมภาพันธ์ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งต้นเดือนกุมภาพันธ์มันก็ไม่ทัน ก็ต้องปล่อยไปนะคะปวดประสาทจริงๆค่ะ เอาจริงๆก็กะว่าจะกักตัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะ 5 วันกักตัว เราจะได้มีวันที่เหลือไปทำธุระเอกสารสำคัญของเรานะคะ ตุ๊กว่าส่วนมากคนที่กลับไปเมืองไทยนะคะ รอบนี้คือเน้นปัจจัยจำเป็นก็คือการทำเอกสารนะคะ ใบขับขี่บัตรประชาชนไทย พาสปอร์ตไทยนะคะ การดำเนินเรื่องธนาคารนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้กลับไทยกัน 2-3 ปีเนาะก็น่าจะเป็นเรื่องด่วนที่เราอยากทำและอย่างตุ๊กไปถึงวันอาทิตย์ออกวันอาทิตย์ เวลาก็ยิ่งมีน้อย ถ้าได้ Test and Go แล้ว ก็จะได้มีเวลามากขึ้นนะคะ ไปทำเอกสาร จะได้มีเวลาไปทำเอกสาร ก็จะดีกว่าการกักตัวในโรงแรมเนาะพรุ่งนี้ตุ๊กก็มีตรวจนัดตรวจ PCR นะคะ ก่อนบิน ก็หวังว่าจะผ่าน วันนี้จะตรวจ ATK ก่อน แต่จมูกเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย ความเครียดขึ้นจมูกเมื่อวานเล่าให้เพื่อนฟัง เรื่องการกลับไทยนะคะ เพื่อนที่เมืองไทย เขาก็บอกแค่ว่า สู้ๆ <laughs> คือไม่ได้มีความอินไปกับเรานะคะเขาไม่ได้เจอปัญหาเหมือนเราเนาะในการเตรียมนู่นนั่นนี่นะคะ Test and go Test and go บ่น บ่นแล้วก็จะล้างเช็ดจานล้างจานแล้วก็จะเช็ดจานให้แห้งนะคะ บ่นแล้วก็จะไปเนี่ย Test and go เนี่ย ส่วนตุ๊กคิดว่าตุ๊กจะไม่เปลี่ยนแผนแล้วล่ะก็กักตัวก็กักตัวจ่ายเงินไปแล้วนี่ ไม่อยากเล่นเกมกับ รัฐบาล <laughs> ที่เครียดมาตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาเครียดเครียดหลายหลายหลายวรรคหลายตอนนั้นมากนะคะมีวันที่ 22 ธันวา และวันที่ 4 มกรา วันที่ 7 มกราวันที่ 10 มกรา ดูระดับความเครียดของคนที่จะกลับไทยนะคะ ในการเปิดเปิดปิดปิด Test and Go อะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่เราต้องได้ก็คือ Thailand Pass นะคะ แต่การลงทะเบียน Test and Go กับกักตัว แล้วก็ต้องรอเอกสารจากทางโรงแรม แต่ตุ๊กก็คิดว่า โรงแรมก็จะน่าจะทำเอกสารให้ไวนะคะ หลังจากที่เรา ตกลงตัดสินใจว่าจะเลือก Test and Go หรือว่า กักตัว 7 วันนะคะ ถ้าจ่ายเงินปุ๊บเอกสารก็ออกละ ถ้าได้โรงแรมที่ดีนะคะ แต่ส่วนมากโรงแรมก็ดีนะ ถามปุ๊บตอบปั๊บ กว่าจะได้กลับเมืองไทย ปีล่าสุดที่ตุ๊กกลับนี่ปี 2019 นะคะ ไปเฝ้าแม่ผ่าตัดที่โรงพยาบาล ปีนี้ปี 2022 ถ้าไม่กลับตอนนี้ก็ ตลอดทั้งปีก็คงไม่ได้กลับนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย